สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ได้รถเป็นสีดำดุแบบนี้เลยนะคะ พร้อมทะเบียนรถนะคะ หกกไก่สศาลาแปดแปดสามสี่ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าบอดี้ของตัวรถถือว่าเดิมมาก โครงสร้างก็เดิม ใครที่หารถบอดี้เดิมๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะ จะมาอัปเดตตัวรถคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมตัวรถนะคะที่จะได้เป็นไฟนะคะ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่ได้ไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีในส่วนของตัวช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้กับลูกค้าเรียบร้อย อยู่ที่ลูกค้าจะติดตั้งเพิ่มไหมก็ สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ของตัว Honda นะคะ อยู่ตรงกลาง กระจังหน้าเป็นรังผึ้งเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมคาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลย กันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมตัวรถที่จะได้นะคะ ทะเบียนรถ หกกไก่สศาลาแปดแปดสามสี่ นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ บอดี้ของคันนี้สวยเดิมดำดุแบบนี้เลยนะคะนี่โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะที่แก้มตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะนะ เดิมๆตรงรุ่นนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว S ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ใครที่หาบอดี้รถเดิมๆอยู่ แนะนำคันนี้เลย ได้ยางของโยโคฮาม่าเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เป็นยางโยโคฮาม่าปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ สี่สิบ นะ โครงสร้างตัวรถนะคะ ตัวโช้คของคันนี้นะคะ เดิมๆเลย มาร์คแต้มสีจากโรงงานเก้งอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน นี่ ใครที่หารถสีดำอยู่แนะนำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวหูกระจกรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมฟิล์มนะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ ติดฟิล์มให้รอบคันโลโก้ Honda นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้ด้วยที่กระจกนั่นเอง ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเป็นกระจกเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน เรามาดูตัวยางและล้อกระทะเส้นที่สองกัน ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทนะคะ บอดี้ของตัวรถเดิมๆเลยนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่าทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ไฟท้ายด้านหลังก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายด้านหลังยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้นะคะ โลโก้ของตัว City ก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ คาดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมทะเบียนรถ หกกไก่สศาลาแปดแปดสามสี่ นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลย โลโก้ Honda ก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวด้านหลังของคันนี้นะคะ กันชนด้านหลังนะคะ ก็ยังมีไฟทับทิมนะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อย นี่การออกแบบดีไซน์เป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่เป็น body ของคันนี้เดิมๆเลย ไอ วี Tech อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวไล่ฝ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเสาอากาศนะคะ อยู่ด้านหลังของตัวรถเรียบร้อยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงาน พร้อมกับตัวรถนะคะที่มีโลโก้ Honda ที่กระจกอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันอ่าเรามาดูนะคะในส่วนของตัวยางนะคะ เส้นที่สามกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นยางของตัวโยโกฮาม่าทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อกระทะนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลยนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมๆเช่นเดียวกัน มีโลโก้ Honda นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย นี่ สวยๆเดิมๆ Honda Honda อยู่ครบแบบนี้เลยที่กระจก Honda อยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ที่สำคัญตัวรถสามารถเช็คได้ด้วยนะคะ ว่ามาจากที่ไหนนะคะ ผู้ครอบครองคนเดิมเป็นใครนะคะ ถูกใจคันนี้ add ไลน์หาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าทักมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอหรือโทรมาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกัน เรามาดูตัวยางนะคะ เส้นที่สี่กันบ้างนี่ยางโยโกฮาม่านะคะ ทั้งสี่เส้นตรงกันนะคะ พร้อมตัวรถนะคะที่ได้ล้อกระทะนะคะ โลโก้ของ Honda ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน บอกเลยสภาพสวยเดิมมาก โช้ค มาแป้มสียังอยู่ครบนะคะ ในส่วนของตัวโช้คของคันนี้นะ นี่ ถือว่ารอบคันนะคะ สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน บริษัทเปิดมานะคะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีปัญหาในส่วนของตัวจุดนี้เลย แต่ถ้าเกิดลูกค้านะคะ ไม่แบบไม่เชื่อหรือว่าอยากเอาออกไปเช็คนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สมมติลูกค้านะคะ ซื้อรถคันนี้แล้วนะคะ แต่ต้องการเอาไปเช็คนะคะ ว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาหรือเปล่านะคะ และถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ บริษัทยินดีซื้อคืนนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อนเลย ให้ลูกค้าได้แบบสบายใจเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของภายในคันนี้กันเลยพาลูกค้ามาชมในส่วนของภายในคันนี้กันเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีดำ dark แบบนี้เลยนะคะดำดุแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมตัวรถนะคะ ภายในที่บอกเลยว่าสีไม่ซีดเลย สวยเดิม body เดิมเลย ที่อิงไหล่คันนี้นะคะ เป็นที่อิงไหล่แบบผ้านะคะ พร้อมตัวรถนะที่จะได้นะคะ เป็นตัว central lock มีให้เรียบร้อย พร้อมตัวรถที่เป็นกระจก Auto คนขับนะคะ ที่เป็นบานเลื่อนนั่นเอง ภายในคันนี้นะคะ เป็นกระจกพับมือนะ แต่ว่าปรับในเลนกระจกนะคะ เป็น Auto พร้อมกับการควบคุมการใช้งานนะคะ ที่เป็นกุญแจนั่นเองนะ นี่นะคะ มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้เรียบร้อยพวงมาลัยนะคะ ไม่มีฟังก์ชัน ใครที่ชอบแบบโล้นๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ไม่มีอะไรกวนใจที่พวงมาลัยแน่นอนนะคะ หน้าปัดตัวรถคันนี้นะคะ เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้เป็นตัว วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้เลย นี่ แอร์แบบหมุนนะคะ เกียร์ Auto นะคะคันนี้เกียร์ Auto เบรกมือคอนโซลกลางนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ มาพร้อมภายในนะคะที่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำกำมะหยี่แบบนี้นะคะ เพดานด้านบนเป็นกำมะหยี่นะคะ เดิมๆไม่มีร่องรอยอักขระหรือว่ายันใดๆด้วย สวยเดิมใครหาอยู่ตอบโจทย์แน่นอนอ่ะเรามาดูสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถกันบ้าง มาร์กแต้มสีนะคะของตัวน็อต ยังมีอยู่ครบพร้อมกับตัวรถนะคะที่บอกด้วยว่าคันนี้เติมลมยางเท่าไหร่นะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเก่าใดๆนะคะเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนตัว ด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะก็ได้แน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้เครื่องพันห้านี่ไม่ถือว่าอืดนะใครที่แบบว่าหาเครื่องพันห้าอยู่ ด้านหลังตัวรถนะคะก็เป็นเบาะผ้านะคะสีดำเดินด้ายตะเข็บนะคะสีดำนะคะพร้อมพื้นที่นะคะด้านในที่ถือว่าได้เป็นสีดำแบบนี้เลยมีที่คาดเบลต์นะคะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนี่ เพดานด้านบนนะคะไม่มีร่องรอยหรือว่ายันอักขระใดๆด้วยเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวรถนะที่ เก็บสัมภาระกันบ้าง พื้นที่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะบอกเลยว่ากว้างมากเลยนะคะใครที่กำลังมองหาซิตี้เดิมไม่เคยติดแก๊สเบนซินล้วนแนะนำคันนี้นะคะพื้นที่ด้านในนะคะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะประมาณสามใบใหญ่ๆได้เลยขับต่างจังหวัดในกรุงเทพก็ตอบโจทย์สะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะพื้นที่ด้านในกว้างไม่พอเรามาดูโครงสร้างกันบ้าง สีตัวรถสีดำเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะคะหัวน็อตของตัวรถนะคะด้านท้ายนะคะไม่มีน็อตหายน็อตหลวมนะคะน็อตขยับมาพร้อมตัวรถนะคะที่เป็นโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านท้ายตัวรถเดิมๆเลยใครที่กำลังมองหาซิตี้อยู่แนะนำ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะห้องเครื่องด้านหลังไม่ใช่นะคะที่เก็บของด้านหลังแล้วก็ ตัวยางอะไหล่ด้านหลังนะคะทางมะพร้าวนะคะอยู่ครบแบบนี้นะคะให้ลูกค้าได้เห็นด้วยว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่มีร่องรอยนะคะของตัวติดแก๊สมาด้วย นี่โครงสร้างเดิมๆใครที่หาอยู่รถเดิมๆไม่แต่งเติมอะไรนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเดิมจริงนะคะลูกค้าค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลย พื้นที่ด้านในบอกเลยว่ากว้างจริงนะคะด้านหลังนี่มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะหนึ่งฝั่งนะคะมาพร้อมพื้นที่นะคะที่ถ้าเกิดลูกค้ามีเด็กเล็กนะคะก็สามารถที่จะใส่คาร์ซีทได้เลยนะคะด้านหลังทั้งสองจุดมีตัวล็อกรถให้นะคะในส่วนตัวคาร์ซีทนั่นเองนะคะเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง ภายในนะคะถือว่ากว้างมากๆที่สำคัญเลขเทรดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าเลขเทรดอยู่ครบ มาพร้อมกับตัวรถที่เป็นรถเดิมๆนี่สติกเกอร์นะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างด้านในเดิมๆเลย เดี๋ยวเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะคะของคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเปิดกันเลย พาลูกค้านะคะมาชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะเครื่อง พันห้าร้อย นั่นเองนะคะเปิดห้องเครื่องมาปุ๊บนะคะให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าไม่มีน้ำมันไหลน้ำมันรั่วน้ำมันซึมนะคะไม่มีน้ำมันเยิ้มด้วยหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะเดิมๆแบบนี้เลยมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะนี่ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะตัวคานตัวรถนะคะไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับด้วยที่แก้มนะคะของด้านขวานะคะก็ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยฝากระโปรงด้านหน้านะคะของตัวรถนะคะก็ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เช่นเดียวกันเม็ดอาร์คนะคะ รูกลมๆแบบนี้ก็ยังอยู่ครบมาพร้อมกับตัวป้ายสติกเกอร์นะคะของตัวมอกของฝากระโปรงคันนี้นะคะถ้า Honda ให้ดูแค่สองจุดนะนี่ สติกเกอร์นะคะไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆด้วยเลยนะคะมาพร้อมหัวน็อตนะคะที่เป็นหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะก็แนะนำนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนี่ สวยๆเดิมๆใครที่หา Honda อยู่นะคะก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะที่เป็นคันนี้นะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Honda City คันนี้นะคะรีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะเอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะ ก่อนจากกันนะคะคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ